สารวัตรครับสารวัตรมาตั้งด่านอีกแล้วครับวันนี้
อ้าวก็ตั้งสิน้อง
ทำไมอ่ะ
วันนี้จำเป็นต้องรีบตั้งเลยเพราะว่าที่เนี่ยฮวงจุ้ยมันดีถ้าเกิดพี่ไปตั้งที่อื่นเคยไปลองตั้งแล้ว
เป็นไงพี่
ไม่ได้ยอดที่นี่ทะลุเป้าทุกเที่ยว
จ่าหลุย
ครับ
คุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นะฮะมันเสื่อมเสียวงการสีกากีตำรวจต้องเข้าถึงประชาชนดูแลประชาชนดุจญาติมิตรคุณพูดอย่างนี้เสียหายคุณเข้าใจไหมฮะ
โอ้สุดยอดเลยตำรวจแบบพี่นี่แหละที่พวกผมชอบ
แน่นอนน้อง
เออว่าแต่ทำไมมาตั้งวันนี้ครับ
วาเลนไทน์พี่หมดไปเยอะน้อง
เฮ้ย
วันนี้พี่ก็เลยมาตามทุนอย่าเพิ่งแห่สิ
จะแห่ทำไม
เอออุ้ยทำไมตาลอยๆบอกมาตรงคุณดื่มอะเดี๋ยวตรวจแอลกอฮอล์ดิ
อ๋อตรวจแล้ว
ตรวจแอลกอฮอล์ดิ
ผมอยู่ร้าน
เป่า ไปโรงพักเลย
ทำไมฮะ
นี่กระบอกมึงเป่ามึงบ้าไปเนี่ย เมาเนี่ยเอาดีๆเมาเนี่ย
ไม่ได้เมาครับ
มา
ผมมาขายของจะเมาได้ไงเรา
จริงปะเนี่ย
จริง
ถ้าไม่เมาไหนเล่าเรื่องตลกๆให้ผมฟังดิ ช่วงนี้ตั้งด่านเครียดมีคดีทุกคืนเลย
อ๋อเหรอครับ
เออ
อ่า
เอาดิคืออะไรดีดนิ้วคืออะไรดูดปะเนี่ยดีดปะเนี่ย
มันไม่ได้ดีดครับอันนี้ดีดนิ้วเฉย
ๆมีเรื่องอะไรตลกตลกให้ผมคลายเครียดตั้งด่านหน่อย
เรื่องตลกใช่ไหมครับ
เออ
คือเด็กนักเรียนนะครับ
เออยังไง
เออลูกผมไปโรงเรียน
เรียนที่ไหน
เรียนที่โรงเรียนครับวัดบ้านน้อย
คนต่างจังหวัด
ครับผม
แล้วยังไง
แล้ววันนี้ครูถามว่า
อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
เอ่อพิษณุโลกครับ
ไอ้จากพิษณุโลกพิษณุโลกถึงกรุงเทพนี่ไกลกันไหม
ก็พอๆกับกรุงเทพไปพิษณุโลกอะครับ
อันนี้แวะตลกเหรอแวะตลกเหรอ
แล้วคนนี้ ครูก็ถามลูกผม
ลูกเรียนชั้นไหน
เรียนชั้นบนครับ
แล้วชั้นล่าง
น้ำท่วม
ตลกเยอะ ตลกปะเนี่ย
ก็อย่า
ตลกครับ
อย่าไปปูให้มันสิฟังเรื่องมันเล่าเรื่องลูกก่อน
โอเค
เออ
คือครูก็ถามลูกว่าแม่ทำอะไรเขาก็เลยบอกว่าอ๋อแม่เป็นช่างสักคิ้วแล้วพ่อล่ะทำอะไร ลูกก็เลยบอกว่าอ๋อพ่อทำตามที่แม่สั่งทำได้หลายอย่างเลยค่ะ หลุดไปคันแล้วเห็นไหม
จับไม่ทันเลย
ไม่กันได้ห้าร้อยเนี่ย
เออ
เล่าเรื่องตลกดิ
เอาเล่าไปแล้ว
โอเคเดี๋ยววันนี้ขอยืมสถานที่ขอบคุณมาก
เดี๋ยวผมจัดที่เรียบร้อย
ดูแลให้ดีจ่าหลุย
อ้าวสวัสดีคุณตำรวจ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงฮะ
คุณนี่เก่งมากนะ
เรียบร้อยดีใช่ไหม
เรียบร้อยครับ
ที่ผมได้สั่งคุณมาในวันนี้
ครับผม
เหตุการณ์ทุกอย่างปกติดีใช่ไหม
ปกติครับท่านครับ
โอเค
ท่านครับ
ฮะ
เขาเป็นใคร
เอ้านี่ไงสิบตำรวจโทชักว่าว
คุณนี่ดีนะเนี่ย
ทำไม
เข้าถึงประชาชนได้ดี
แน่นอน
หยอกกันเล่นนะฮะ
ผม
วันนี้จับผมไม่ได้นะ
จับไม่ได้เพราะคุณ
เนี่ย
คุณไม่เที่ยว
อะไรฮะเที่ยวอะไร
คืนนี้คุณจะไปทารานะคืนนี้ตำรวจลงนะ
จริงปะเนี่ย
อันนี้ผมพูดผมเตือนคุณนะ
จริงๆเตือนเตือนเตือน
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณตำรวจโอ้โห
ผมเตือนคุณนะเนี่ย
ครับ
อยากจะจ่ายเงินให้เลยเนี่ยขอบคุณนะครับคุณตำรวจ
ต้องเตือนไว้ก่อนเดี๋ยวเขาหน้าเหลอแบบคราวที่แล้ว
ครับ ครับผม
คุณ
อ๋อ
เพราะรู้
ทารานี่คือตำรวจลงใช่ไหมฮะ
ครับ
คราวที่แล้วคุณหน้าเหลอที่เอ๊ะ
ครับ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 โอเคโอเค
ตำรวจมาคุณวิ่งหยิบรองเท้าจะไปจับ
ขอบคุณนะครับผมที่เตือนผมใช่ฮะ
คุณเป็นดารา
ผมควรจะเป็นข่าว
คุณเป็นดารานะ
ใช่ฮะ เอ้ยเหตุการณ์ในวันนั้นท่านเองก็อยู่กับผมด้วยไม่ใช่เหรอฮะ
ผมดูใน YouTube
เอ้ย ท่านเองก็เล่าเป็นตัวเป็นตา
เดี๋ยวคุณอาไปผม
อะไร
ไปไปไปน้อง
วันนี้นะฮะจับผมไม่ได้นะเพราะผมเนี่ยเดินเท้ามานะครับ
ช่วงนี้กฎจราจรทางทงทางเท้านี่ตอนนี้ปัญหาเยอะมาก
ได้ได้
ใช่
เออ
ฝากด้วยแล้วกันนะฮะ
ครับผม
ครับโอเคครับ
โอเค กิมมีไฟไหม
นี่กูตำรวจนะเนี่ย เออไอเวรทักเป็นเพื่อนเชีย
เข้าถึงประชาชนไง
อ๋อ
รักกัน
ตอนนี้ยังนอนเช้าเหมือนเดิมไหมเนี่ย
นอนเช้าเหมือนเดิม
คุณคุณจะนอนเช้าแล้วโทรหา
เป็นบางวันฮะเป็นบางวัน
แล้วโทรหาลูกน้องไม่หลับไม่นอนอยู่ โทรจนลูกน้องทยอยลาออกเลยไอเวร มึงให้เขาพักผ่อนมั่ง มึงให้เขาพักผ่อนมั่งนะไม่ใช่ไม่หลับไม่นอนพอโทรหาลูกน้องเสร็จแล้วก็นอนหกโมงเช้า
จะนอนไหว คือคือ
แล้วลูกน้องไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชาย
อะไร
เออ
ครับไอ้ต้อยก็โดน
เนี่ยมึงโทรมึงเชื่อไหมโทรจะจะไม่เหลือใครอยู่แล้วเนี่ย
หยอกนะครับหยอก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 แม่คุยตั้งนานคอแห้งแล้วฮะคิดถึงคิดถึงคิดถึง
ก็คอมันแห้งก็คอมันแห้งก็เจ้าจะนอนร้องไห้ร้องมาทุกวันร้องมาทุกวันเข้าไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะรับเครื่องดื่มอะไรดีคะเป็นนมเย็นหรือ
มันนึกจะทิ้งก็ทิ้ง
ผมกลายเป็นว่าวเลยลอยลมดุยดุย
ว่ากาแฟดีคะ
มีอะไรบ้างครับหนูจ๋า
รับเป็นนมเย็นหรือว่ากาแฟดีคะ
ฮะอะไรนะฮะ
นม นมเย็นหรือว่ากาแฟดีคะ
เออพี่ขอเป็นโกโก้ดีกว่าลูก
เป็นโกโก้เย็นเหรอคะ
โกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยาก
เฮ้ยใจดีจังเลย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 ใจดีโอเค
ครับผม อ่า
ใจดีใจดีใจดี
เฮ้ย
ใจดี
คอยดูแลด้วย
ไม่เอานะใครจะมาร้องเพลงในด่าผมไม่เอานะ
อ่านะฮะ
ไม่ได้นะ
นะครับผม
เขาเขาสั่งอะไรครับ
ตอนซ้อมกูก็ไม่ได้เล่นกูกะจะมาเล่นเซอร์ไพรส์ในฉากเลย
คุณนี่ผมต้องปฏิบัติหน้าที่
ครับผมโอเคครับได้ครับผมได้ครับ
เข้าใจเปล่า เอออย่าให้ผมได้ยินนะใครร้องโกโกวาเลย
หมดกัน
เปล่าครับไม่ได้ร้อง
โอเค
เสร็จแล้วนะครับผม
ค่ะ
โอเคฮะ
แพทริกมาถ่ายแถวนี้เหรอ
เฮ้ยมึงเดินไม่ดูทางเลยวะฮะมึงเดินไม่ดูทางวะ
อุ้ยพี่ โอ้พี่นี่ผมเจ็บเลยพี่
เดี๋ยวอะไร
นี่มันทางเท้าอ่ะพี่
รถกูไม่คว่ำก็ดีแล้วมึงเดิน
พี่ผิดนะเนี่ย
ใครผิดนะ
นี่มันทางเท้าเนี่ยพี่
เอาทางเท้าแล้วไงอะ
มีทางรถเลยอ่ะพี่
เอามึงเดินไม่ดูทางไงทำไม
พี่ไปขี่ได้ยังไงอ่ะพี่
แล้วไงแล้วมึงอะไร
พี่ผิดนะเนี่ยเข้าใจเรื่องอะไรพี่
อะไร อะไรของมึงกูถามมึงหน่อยดิ
ไม่ใช่
ฮะ
นี่คือทางเท้าอ่ะพี่
ก็กูจะถามมึงนี่ไง
พี่ไปขี่ได้ยังไงอ่ะ
กูจะถามมึงเนี่ยไงมีหมาตัวหนึ่งมีหมาตัวเดินไปข้างหน้าทางตันขวามือเป็นเหวซ้ายมือไปลงข้าวสัตว์หมาขี้ทางไหนเอามึงตอบกูดิ
พี่ผิด ผมไม่ใช่หมาพี่
มึงตอบกูดิ
ผมจะรู้ได้ยังไง
มึงตอบดิกูได้มีมุกอีกสัตว์อีกสัตว์อีกสัตว์ตอบกู ไอ้เหี้ยอีกสัตว์สัตว์สัตว์ อีกสัตว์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 ตอบกู ไอ้เหี้ย
มึงไม่มึงไม่ตอบกูมีมุกเหรอข้างหน้าทางตันขวามือเป็นเหวซ้ายมือโรงฆ่าสัตว์หมาขี้ทางไหนมึงตอบกู
ขี้ทางซ้าย
ขี้ทางตูดไอ้สัตว์เอ้ยมึงอะไร มึงไงอะไรเอากูว่าเฮ้ย
ผม ผมก็รู้มุกนี้
แม่งเอ้ย
ผมก็แกล้งตอบผิด
เออ
โถพี่
มึงอะไรอะไรกู
โอ๊ย โอ๊ย
ไอ้
โอ๊ย
สัตว์เอ้ย โอ้โหดิ้นดิ้น
โอ๊ย
ฮะ เรียกใคร
โอ๊ย โอ๊ย คุณตำรวจ คุณตำรวจ
อืมเอ้ยหาเรื่องกูเหรอกูทำมาหากิน
คุณตำรวจช่วยด้วย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อืมกูทำมาหากิน
โอ๊ย
อะไร อะไรนะ
ใจเย็นลูก
ใครลูกมึงกูไม่ใช่ลูกมึง
เอ้า ใครกินนมกูก็ลูกกูมาแหละ
บ้าว่าอีเวนคนละมุก เออกำลังหน้าสิวหน้าขวานมันกินนมอะไรมึงมึง
คุณตำรวจ
อะไร
คุณตำรวจ
อะไร
คุณตำรวจผมโดนซ้อมซะขนาดเนี้ย
เอ้า
ผมผมสิครับ
น้องจะโวยวายทำไม พี่นะกำลังเชียร์น้องอยู่เออน้องก็สู้เขาสิ
ใจเย็นนะช้าๆเลยแถบนี้เบาแล้วล่ะไปนู้นเลย
เออ สารวัตรครับ
ว่าไงจ่าต้อง
นี่อะไรนี่ทำมาเพื่ออะไร
ด่านไม่สวยเดี๋ยวคนมีลงมีเรื่องจะได้เห็นเราไง
แล้วมือ
อะไรโวยวายโวยวายอะไรมองอะไรมองอะไร
คุณตำรวจ
อะไร
ช่วยไปเคลียร์หน่อยครับผม
น้องไม่สู้เขาแล้วพี่เล่นน้องอยู่
จะบ้าอะไรคุณตำรวจ
เกิดอะไรขึ้นครับมีเรื่อง
ใช่
ก่อเหตุตรงไหน
ตรงเนี้ยฮะ
เมื่อกี้คุณล้มอ่ะ
ใช่ฮะ
ไหนคุณนอนดิคุณนอนดิผมจะได้ทำเออคุณนอนลงคุณนอนลง
นอนนี่เลย
นี่ฮะ
ตรงนี้ใช่ไหม
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ชนผมใช่ฮะ
ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชน
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้
mark ไว้เลยครับ mark ไว้เลยครับ
เดี๋ยวมามามา
mark ไว้เลยฮะ
จะได้ทำที่เกิดเหตุเออ โอเค
ครับผม
โอเคครับ เมื่อกี้คุณยืนตรงไหนเมื่อกี้คุณยืนตรงไหน
ใช่
ผมยืนไม่ได้ล้มเลย ไม่มีผมไม่ได้ล้มผมยืน
เขาล้มฮะ
คุณยืนเหรอ
ผมตบเขาไปหนึ่ง
ผมยืน
คุณยืนตรงนี้ป่ะ
หมัดฮะ
ยืนตรงนี้
โอเค
ยืนไม่ต้องฉีด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหาอะไรกันครับ
เดี๋ยวเก็บ
ก็ผมขับรถมาแต่เขาเดินจะตัดหน้าผมผมก็เบรกไม่ทันไงผมก็
อ่ะ
แต่นี่มันคือทางเท้านะฮะคุณตำรวจ
เบรกไม่ทัน
เอาละน้อง
ผมขี่ไม่ได้
พี่เข้าใจแล้วเองนะทำไม่ถูกนี่มันทางเท้านะมันไม่ใช่ที่รถวิ่งและเองขึ้นมาวิ่งแบบนี้มันอันตรายไปเฉี่ยวชนคนอื่นเขาคนอื่นก็เดือดร้อน
เอ้า ผม
นี่ถ้าเองไปเจอดงเจอด่านเนี่ยฮะถ้าเกิดเขารีดไถเงินเองเนี่ยฮะดีนะเองมาเจอพี่อย่างนั้นเอามาห้าร้อย
เออ
นี่พี่เอาถูกกว่าที่อื่นนะห้าร้อยเอามาเลย
จ่าหลอย
ฮะ
คุณทำอะไรฮะคุณทำอะไร
ก็
แล้วเผื่อเขามีโกงมีกล้องแอบถ่ายทำไงฮะคุณไม่ได้เงินเขาห้าร้อยคุณบ้าไปเนี่ยมันแบ่งไม่ลงตัวเอามาพันหนึ่ง เอามาพันหนึ่งเอามาพันหนึ่ง
ที่ท่านครับท่านท่านเฮ้ย
มาแล้วพอ
ทำตัวอย่างนี้ไม่น่าเป็นสารวัตรได้นะฮะไปสอบยังไงเนี่ย
จัดการจัดการเคลียร์
ผมผมขับมาผมรู้ว่าผมผิดเข้าใจผมแต่ผมก็เลยเข้ามาแล้วผมจอดรถแล้วผมกำลังจะหันหลังไปขอโทษเขาแต่เขาก็ด่าผมมาก่อน
อ่ะ เออ อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ครับคุณต้องเสียค่าปรับงั้นไปนั่งเคลียร์กันก่อนรอเลย
เอางี้ผมผมขอโทษแล้วกันลูกผู้ชายเลยต่อไปผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกให้โอกาสผม
เออ
ก็ขอแค่นี้เองก็จบแล้ว
ผมขอโทษ
ให้อภัยกันให้อภัยกันเออน้องมันขอโทษแล้วคุณให้อภัยเขาไหมผม
ให้
ให้อภัยครับผม
จะไม่ไม่ต้องไปปรับลงพงลงพัก
เออ
น้องให้อภัยแล้วลูบหัวน้องมันเออเคลียร์กับน้องมันเออ
ผมผมเต่าเต่า
โอ้ยเต่าหน้ายักษ์
เต่าฮันเลก้า ไม่มีใครรู้จัก
คุณคุณชื่ออะไรนะคุณใครนะ
เต่าอะเชื่อชัด
คุณเต่าเหรอ
ครับ
คุณเต่าจริงไหมเนี่ย
ครับ เต่า
เฮ้ยเต่าจริง
เต่าไหนอะ
โอ้ยทะลุแมสเลยเต่า
เต่าบินฮะเต่าบินฮะ
ให้อภัยน้องมัน
ไอ้สัตว์เดี๋ยวตบให้ดาวร่วงเลยเดี๋ยวก่อนนะ
ผมไม่รู้
เดี๋ยวผมนั่งเคลียร์กันน้อง
โอเค
นั่งเคลียร์
ผมโทษนะน้อง
เดี๋ยวจะลงบันทึกประจำวันนะ
ให้อภัยให้อภัยน้องมัน
ให้อภัย
คนทำมาหากิน นะดูให้ดีดูดิ
ได้ฮะเดี๋ยวผมเคลียร์เอง
เดี๋ยวชั่วโมงเดียวเลิกด่านเลยชั่วโมงเดียวพอ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นนะจัดเลยจัดเลย จัดเลยจัดเลย จัดเลยเฮ้ยเมาเนี่ยวันเนี้ย
กูจะกลับบ้าน รู้ไหมพ่อกูเป็นใครเนี่ยมารายการทั้งทีเปิดแมสหน่อยนะ อยากมารายการนี้มากพอมาที่ให้ปิดแมสคืออะไรไม่เข้าใจมากเลยเดี๋ยวคนก็รู้หนูมาหรอก ตุ๊กกี้นะคะ
แต่น้องขับรถบนทางเท้าเนี่ยมันผิดกฎหมาย
ทางเท้าอะไรถนนเลยแค่ย้อนสอนแค่ย้อนสอนมีเลยไหมกูจะกลับบ้านมีเลยไหมกูจะกลับบ้าน
น้อง อย่านะพี่เพิ่งมาพี่ไม่รู้จักใครด้วยนะ อย่า
เขาเล่นจริงเด้อ
จริงเหรอ
จริง
เขาเล่นจริงเหรอ
เขาจับจริงเด้อ
หนูก็ไม่กลัวดิ
เอาได้เลยนะ
เอาดิเอาดิเพราะเพราะสามีหนูให้ออกมาหาประสบการณ์
เฮ้ยน้อง
คุณครับคุณครับผมว่ามันมันมันจะดูไม่งามนะครับผมว่าคุณคุณกลับไปเถอะครับ
เฮ้ยน้อง ผิดกฎหมายนะน้องขับรถบนทางเท้าอย่างนี้ต้องเสียค่าปรับ
ปรับอะไรปรับอะไร รู้ไหมลูกใครปรับอะไรปรับอะไรปรับอะไร
เฮ้ยคุณเมาแล้วอย่าโวยวายอย่าอาละวาดแบบนี้สิครับ
ปรับอะไร
วันนี้คุณเมาจริงเนี่ยทะเลาะกับบิลบอร์ดเนี่ย คุณเมาหรือเปล่า
เมาอะไร
ผมว่าคุณเอารถไปถวายกุมารทองไป ไป
แล้วของฉันเองฉันยืมเพื่อนมา
แต่โวยวายแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ
ใจเย็นดีกว่าพี่นะ
ใจเย็นอะไรเกี่ยวอะไรใจเย็นอะไรเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไร อุ้ยอุ้ยโอ้ย อุ้ย
คุณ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  คุณครับ คุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มึงกูขาสั้น ขาสั้นก็อย่ายกสูงที่
อนุรักษ์พันธุ์เต่าหายากครับคุณ
พอยกปุ๊บขามันสั้นนะนึกออกปะ
ไม่เอาขายาวมา ขายาวเปียกเหร
ย่อไว้
อ๋อ
โอ้แล้วแล้วแม่งยกขนาดเมื่อกี้แม่งเป็นถั่วปักหน้าเลยนะ
ใช่ไง ก็เอาบอกขาเราสั้นเราก็ต้องแค่นี้
เอาคุณไปราดน้ำที่หัวเขาอะ
เออ
โถคุณ เอาละครับผมเรือตอนนี้นะครับไฟแดงไฟแดงจะจุดจ้องไฟแดงเดินเข้าหาไฟน้ำเงินไฟน้ำเงินปัดเป้าไฟน้ำเงินปัดเป้าไฟแดงไฟแดงกรรมการกรรมการดูนะครับกรรมการเอาละครับผมแล้วตอนนี้นะครับตอนนี้
อ่าเอาละครับขอบคุณนักท่องเที่ยวนะครับเดี๋ยวรอบสองนะฮะซาฟารีเวิลด์ของเราจะโชว์อีกรอบหนึงนะ
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครั บก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ